สำหรับผู้ที่เป็นตาปลาที่กำลังหาวิธีดูแลรักษา ตอนนี้ผมทดสอบทดลองใช้ไอ้ตัวนี้ครับเนี่ย อ่านบอกคือกันยี่ห้ออย่างนี้ นี่แหละ ตามภาพนี่แหละ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้ ดึงออกมาจากในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เหมือน แผ่นพลาสเตอร์ยาเนี่ย พลาสเตอร์ปิดแผลเนี่ย นี่เป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยแดงๆแบบนี้ นี่วิธีติดก็ตามภาพเลยครับ เห็นกลมๆสีแดงไหมสีขาวเนี่ย เอาปิดทับตรง จุดที่เราเป็นตาปลานี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูผล ตอนจบว่าจะเป็นยังไง มันจะดีจริงเหมือนที่โฆษณาไหม หลังจากที่เราใช้ไอ้แผ่นพลาสเตอร์ยาตัวนี้มาประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะครับ ก็เห็นผลมีการเปลี่ยนแปลง ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเด้อ ลักษณะก็จะ เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แผลบริเวณ รอบๆตรงที่เป็นตาปลาก็เริ่มเริ่มเริ่มแห้ง เริ่มแห้ง ตรงตรงกลางตรงเนี้ย ตรงที่เป็นตาปลาจุดเนี้ย มันเหมือนแบบหยุด หยุดการเจริญเติบโตก็คือหยุดการงอกปกติเนี่ย เนื้อตัวนี้มันจะผุดขึ้นมาโผล่ขึ้นมา มันจะโผล่ขึ้นมา ข้างบน เหมือนมันโผล่มันงอกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เจ็บ เราต้องใช้ไอ้ตัว กรรไกรตัวหนีบเนี่ย ตัดออกเป็นประจำ แต่ว่าหลังจากที่เราใช้แผ่นพลาสเตอร์ไอ้พลาสเตอร์ยาเนี่ย ปิดแผลเนี่ยตัวเนี้ย ผมว่าก็เข้าท่าอยู่นะผมลองมาหลายยี่ห้อแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง ดึงออกให้ดูเพราะว่ารู้สึกว่ามัน รู้สึกว่าตรงนี้มันมันน่าจะเริ่ม เริ่มแห้งแล้วก็เนื้อเนื้อมันเริ่มเริ่มตายแล้ว มันมันเหมือนมันจะดึงออกได้อ่ะ อืม นี่ มันก็ออกมาได้บางส่วน แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น ดึงออกไม่ได้เลยอ่ะ ต้องตัดอย่างเดียว ยาตัวนี้ดีอยู่นะไปลองใช้ดูนะครับ ดีอยู่ดีอยู่ หลังจากใช้แล้วครับ ตอนนี้ก็ลอก หลุดออกเป็นที่เรียบร้อย ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ ตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะหายแล้ว ดูดูจากลักษณะเนี่ยน่าจะหายแล้ว ขออภัยเด้อครับจะดราม่าเด้อ อันนี้ให้ดูเพื่อให้เรานำไป ลองใช้ดู เพราะผมใช้แล้วมันมันมีเห็นผลจริงอะไอตัวนี้ ดีจริงครับ ดีหลีดีหลักเลยบอกต่อ หายแล้วตาปลา หลังจากสร้างความรำคาญให้เรามานานนม โอเคครับ